ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ พี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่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 
แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอ ทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
ครับพี่
เออ
พี่ขอโทษ
พี่ครับ
พี่พี่ขอโทษครับ
ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว
ครับ
แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
ตัว ฟ้า ฟ้าขอโทษ แต่เรื่องน้องใจไม่มีชู้เนี่ย
ไหม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
อุตส่าห์มาแล้ว
หยุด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 ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน
ก็ยังไม่ใช่มานะ ดีนะนางออก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ
ก็ยังไม่ใช่ ก็ยัง
หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง
ครับ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ครับ
ก้อย
ใส่หัวออกมาจากชีวิตฉันได้แล้ว
จ้า
แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ
แล้วไม่ต้องกลับมานะ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
ครับ
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ มันก็เหมือนกับหมาที่ถูกกักขังปล่อยวัดนั่นแหละ
<laughs> ขอให้พี่เพลงที่ดีนะ
ออกไป
ผู้สาวขาล้อ
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย
ฉันไม่มีเพลงบอดี้สแลมกับเธอออกไปออกไปออกไปสิไปเออไปก็ได้ครับผม
สุพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ อัตตานุรักขีภวามาอไทหิ ผู้ตามรักษาตนจะไม่เดือดร้อน
อันนั้นเองโดยยาไม่ควรทำสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ครับผม
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปชมความงดงามของพระไดบุสึหรือว่าหลวงพ่อโตแห่งวัดพระธาตุดอยพระฌานที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับโดดเด่นอยู่บนยอดเขาสูงราวกับอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเลยครับ
นักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปสถานที่แห่งนี้นะคะ
บีไฮ
นอกจากจะได้ขอพรแล้วยังได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอกยามเช้าด้วยลากันด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กรุณาให้ความร่วมมือ
ฮีทฮีท
ตัดออก
Together.
ตัว เรื่องโอ้ยแม่ง
การทำงานให้สำเร็จขึ้นอยู่กับความสามารถสองอย่างเป็นสำคัญ คือสามารถในการใช้วิชาความรู้อย่างหนึ่ง
ใช่
สามารถในการประสานสัมพันธ์กับผู้อื่นอีกอย่างหนึ่ง ทั้งสองประการนี้ต้องดำเนินคู่กันไป และจำเป็นต้องกระทำด้วยสุจริตกายสุจริตใจ ด้วยความคิดความเห็นที่เป็นอิสระปราศจากอคติ และด้วยความถูกต้องตามเหตุตามผลด้วย
ขอให้ถูกต้องที่ดี
จึงจะช่วยให้งานบรรลุจุดหมายและประโยชน์ที่พึงประสงค์โดยครบถ้วนแท้จริง
ไม่ถูกใดๆ
พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว